รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ รายการ Happy Season ฤดูแห่งความสุข
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม CP RAM The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน ปตทพลังส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน
ครั้งแรกที่ไอคอนสยามจับมือ Finding Unicorn จัดงาน Finding Summerland Hello Bangkok Pop-up Shop ครั้งแรกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เบิร์ดธงชัยชวนทุกคนมาสนุกพร้อมสุขใจกับการเป็นผู้ให้ในคอนเสิร์ตคนนกกับดอกไม้ครั้งที่ 4 ตอน Dream for Love รอบการกุศล CP RAM เจ้าของแบรนด์ขนมปังเลอแปง โชว์ศักยภาพผู้นำอุตสาหกรรมอาหารพร้อมรับประทาน เปิดตัวโรงงานผลิตขนมปังแผ่นแห่งใหม่ในจังหวัดชลบุรี
ช่วง Happy Box สุขแกะกล่อง
ถือเป็นครั้งแรกที่ไอคอนสยามจับมือ Finding Unicorn แบรนด์ดังเจ้าของคาแรคเตอร์สุดน่ารักจากประเทศจีน จัดงาน Finding Summerland Hello Bangkok Pop-up Shop ครั้งแรกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 สิงหาคมนี้ โดยเนรมิตริเวอร์พาร์คชั้น G ไอคอนสยามให้เป็นสวนสนุกสีม่วงสุดแฟนตาซี ยกขบวนคาแรคเตอร์ดังมาให้แฟนๆชาวไทยได้จับจองเป็นเจ้าของในคอลเลกชันพิเศษ และกล่องสุ่มรุ่น limited พร้อมจัดเต็มโปรโมชั่นและกิจกรรมสุดเซอร์ไพรส์ล้วนได้แรงบันดาลใจจากสีสันอันสดใสของฤดูร้อน มาเติมสีสันช่วงซัมเมอร์ให้กับแฟนๆชาวไทยสำหรับวัตถุประสงค์ในการร่วมกับไอคอนสยามเปิด Pop-up Shop ครั้งนี้ Finding Unicorn วางแผนที่จะขยายตลาดมายังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีประเทศไทยเป็นศูนย์กลาง ดังนั้นตั้งแต่ปี 2024 เป็นต้นไป ทางแบรนด์ตั้งใจจะรุกจัดกิจกรรมในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง โดยคาดหวังว่าจะได้รับการตอบรับที่ดี รวมถึงได้แลกเปลี่ยนมุมมองความสนใจกับแฟนๆชาวไทย และยังเป็นการนำศิลปะวัฒนธรรมไทย ไปผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมของจีน เพื่อสร้างเทรนด์ใหม่นำไปพัฒนาเป็นเทรนด์ระดับโลกในอนาคต และพยายามมองหาโอกาสในการร่วมงานกับศิลปินไทยด้วยค่ะ สองเจ้าพ่อพันธมิตรยักษ์ใหญ่แห่งวงการเกมและเทคโนโลยีโชว์ไร้ขีด จับมือร่วมกับ Online Station ภายใต้กลุ่ม True พร้อมจุดพลุส่งสัญญาณให้เหล่าคอเกมเตรียมตัวให้พร้อมรับความสนุกที่กำลังจะมาถึง กับสุดยอดมหกรรมงานเกมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Thailand Game Show 2024 Presented by Synnex และปีนี้มาพร้อมคอนเซปต์ Legacy ตอกย้ำให้เห็นถึงความเป็นสุดยอดงานเกมระดับตำนาน
Thailand Game Show นะครับ 2024 นะครับ Legacy Presented by Synnex นะครับ งานนี้ก็เป็นมหกรรมเกมที่ไทยเราจัดได้ใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia เลยนะครับ แล้วก็ปีนี้มี Synnex นะครับมาเป็น Title Sponsor ด้วยนะครับ แล้วก็ทำให้งานเนี่ยจะมีมิติการจัดที่สนุกมาก ๆ ใน 3 วันนะครับ ผู้ที่มาร่วมจัดเนี่ยมาทำให้เยาวชนไทยซึ่งรักการเล่นเกมเนี่ยนะครับมีสีสันมากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามีค่ายเกมระดับโลกนะครับ มีค่ายเกมระดับเอเชียนะครับ มีค่ายเกมไทยนะครับที่มาจัดแสดงบูธนะครับ และที่น่าสนใจมาก ๆ คือ Nintendo จากประเทศญี่ปุ่น Synnex นำมานะฮะเดี๋ยวให้ Synnex เล่าหน่อยฮะ
ค่ะ ต้องบอกว่าครั้งนี้ Nintendo มาครั้งแบบจัดเต็มนะคะไปกับ Thailand Game Show นะคะ แล้วก็มาสร้างประสบการณ์ดีๆ ให้กับเมืองไทย จริงๆ แล้วนอกจาก Nintendo แล้วเนี่ย Synnex เองก็ทำในส่วนของ Razer ถ้าแฟน Razer เอง หรือ ก็จะมีกิจกรรมมากมาย แล้วก็มีสินค้ามากมายที่ทำให้สนุกกันมากขึ้นไปกับงานนี้เลยทีเดียวค่ะ
บริษัท True World Travel ร่วมกับสายการบินปูซานแอร์ไลน์เปิดฤดูการท่องเที่ยวเกาหลี New Season Opening ชวนคนไทยท่องเที่ยวครั้งเดียว 2 ประเทศเกาหลีญี่ปุ่นครั้งแรกในเมืองไทย และนี่เป็นการเปิดเส้นทางใหม่ครั้งแรก คือปูซานมัตสึยามะ ปูซานเมืองใหญ่ที่น่าเที่ยวในเกาหลีใต้ และเมืองมัตสึยามะซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่ของญี่ปุ่น
วันนี้นะคะเป็นวันเปิดซีซั่นใหม่ค่ะของปี 2024 ถึง 2025 นะคะ เป็นฤดูกาลของการเที่ยวเกาหลีกลับมาอีกครั้งค่ะ แล้วก็รอบนี้นะคะ True World Travel เราก็มาเปิดตัวกันที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ด้วยสายการบินแอร์ปูซานค่ะ เป็นการร่วมมือกันครั้งแรกของเรานะคะ รอบนี้ค่ะ พิเศษสุดๆเลยนะคะ กับทริปที่เที่ยว 2 ประเทศในครั้งเดียว ก็คือไปทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลี โดยสายการบินแอร์ปูซานค่ะ ที่เกาหลีเราเที่ยวที่เมืองปูซาน แล้วก็ญี่ปุ่นเราเที่ยวที่เมืองมัตสึยาม่าหลายคนยังไม่รู้จักมัตสึยาม่านะคะ เพราะว่าที่ประเทศไทยไม่มีบินตรงไปที่นั่น ใครอยากเที่ยวมัตสึยาม่าเมืองเก่าแก่ค่ะ ออนเซ็นที่เก่าแก่ที่สุดในญี่ปุ่น ต้องบินไปกับเรานะคะ เพราะเราพาบินจากปูซานไปมัตสึยาม่านะคะทริปของเรา 6 วัน 4 คืนนะคะ ได้เที่ยว 2 ประเทศแบบจุกๆ รับรองว่าประทับใจแน่นอนนะคะ
에어부산은 방콕 인천, 방콕 부산 노선을 합리적인 가격으로 매일 운항하고 있습니다. 금번 트루월드의 첫 번째 부산 마츠야마 두 개 도시 방문 상품을 이용하시어 대한민국 제2도시 부산의 매력과 일본 소도시 마치야마의 매력을 만나보시기 바랍니다. ขอบคุณครับ.
สำหรับการท่องเที่ยว 2 ประเทศ เริ่มเดินทางวันที่ 20 สิงหาคมเป็นวันแรก และจะออกเดินทางทุกวันอังคารไปจนถึงเดือนธันวาคมนี้ ส่วนซีซั่นใหม่ก็เริ่มวันที่ 20 สิงหาคมวันแรกเช่นเดียวกัน มีทั้งปูซาน 4 วัน 2 คืน ปูซาน 5 วัน 3 คืน โซพลัส 4 วัน และโซพลัส 5 วัน รวมถึงเจจู จะมีทริปเดินทางในเร็วๆนี้ค่ะ เบิร์ดธงชัยชวนทุกคนมาสนุกพร้อมสุขใจกับการเป็นผู้ให้ในคอนเสิร์ตคนนกกับดอกไม้ครั้งที่ 4 ตอน Dream for Love รอบการกุศล โดยมูลนิธิโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ร่วมกับมูลนิธิเพื่อวิทยาลัยแพทยศาสตร์ พระมงกุฎเกล้าในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสำหรับรอบการกุศลจะแสดงเป็นรอบแรกในวันศุกร์ที่ 22 พฤศจิกายนนี้เวลา 19 นาฬิกา ณ Impact Arena เมืองทองธานี
คอนเสิร์ตคนนกกับดอกไม้ตอน Dream for Love นะครับ รอบการกุศลรายได้ทั้งหมดถึงศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและวิทยาลัยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าครับ ไปสนุกกันให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ได้ทำบุญกันให้มากที่สุดด้วยนะครับไปสนุกกันนะครับ เบิร์ดและพวกเราทุกคนรอที่ Impact Arena ครับวันที่ 22 พฤศจิกายนเจอกันครับ นอกจากสนุกแล้วยังอิ่มบุญด้วย อยากให้พวกเราทุกคนนั้นได้รับรู้ด้วยว่า การที่เมืองไทยมีคนที่เป็นมะเร็ง มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ปีหนึงเป็นแสนๆตายปีนึงเป็นหมื่นๆนะครับ เราเป็นคนไทยด้วยกันเราต้องช่วยกันนะครับ เจอกันแน่นอนครับ
พี่เบิร์ดเป็นศิลปินแห่งชาติ เป็นขวัญใจมหาชน การที่ได้ ศิลปินระดับพี่เบิร์ดมานะครับ เรามั่นใจอย่างยิ่งว่า กิจกรรมอันนี้นะครับ จะเป็นกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงให้กับหน่วยงานของเรา
และเพื่อสมทบทุนศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและพัฒนาศูนย์การเรียนรู้และนวัตกรรมวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการรักษาให้กับผู้ป่วยยากไร้ด้อยโอกาส รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการสอนและพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาแพทย์วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าเพื่อผลิตบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญและสนับสนุนระบบสาธารณสุขของประเทศด้วยค่ะ BOI ผสานความร่วมมือสมาคมส่งเสริมการรับช่วงการผลิตไทย ไทยซับคอน และอินฟอร์มามาร์เก็ตประเทศไทย เดินหน้าจัดงานมีราและซับคอนไทยแลนด์ The East 2024 เสริมแกร่งผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคตะวันออก หวังเป้าขนทัพโซลูชันการผลิตขั้นสูง คาดว่าสร้างมูลค่าการเชื่อมโยงธุรกิจกว่า 3,000 ล้านบาท
วันนี้ต้องเรียนว่า SUBCON The East เนี่ยเราก็ขยายนะครับพื้นที่ให้ครอบคลุมทั้ง 7 จังหวัดในภาคตะวันออกนะครับเพื่อจะสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นในภาคตะวันออก คือมีการลงทุนเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก แล้วก็ตั้งใจที่อยากจะยกระดับนะครับ ภาคการผลิตในภาคตะวันออกนะครับเพื่อที่จะต่อยอดจากงาน SUBCON Thailand เนี่ยให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการผลิต แล้วก็จัดซื้อชิ้นส่วนในภูมิภาคอาเซียนครับ
สำหรับ สมาคมส่งเสริมการรับช่วงการผลิตไทยหรือไทยซับคอนเนี่ย เราก็จะนำเอาผู้ประกอบการที่เป็นสมาชิกของเราเนี่ยไปร่วมออกงานนี้นะเพื่อแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของ บริษัทไทยนะฮะว่าเป็นผู้ที่ผลิตชิ้นส่วนอุตสาหกรรมชั้นแนวหน้าอยู่เหมือนกันนะฮะ
กิจกรรมต่างๆนะครับที่ร่วมผลักดันสนับสนุนผู้ประกอบการนะครับหรือผู้ประกอบการที่อยู่ในอุตสาหกรรมรับช่วงการผลิตนะครับก็จะเกิดขึ้นมาภายในงาน งานที่เกิดขึ้นมานะครับจะจัดขึ้นวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 นะครับกันยายนนะครับที่สวนนงนุชพัทยานะครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะมาร่วมในงานนี้นะครับช่วยกัน มองในงานนี้ในการเสริมความรู้ในการมองแสวงหาเทคโนโลยีและท้ายที่สุดในการมองไปถึงการมี partner ที่เกิดขึ้นมาในงานนะครับขอบคุณครับ
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม CP RAM The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน ปตท.พลังส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน
ช่วง Happy Rewards สุข Reward
เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอช ลงพื้นที่เยี่ยมชมสวนทุเรียน GAP โรงรวบรวมผลทุเรียนและโรงคัดบรรจุ ณ อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กำหนดมาตรฐานสินค้าเกษตร เรื่องหลักปฏิบัติในการตรวจและรับผลทุเรียนสำหรับโรงรวบรวมและโรงคัดบรรจุ เพื่อช่วยสนับสนุนการจำหน่ายทุเรียนที่มีคุณภาพ
มาตรฐาน 9070 เนี่ย ลงราชกิจจานะครับไปเมื่อ 10 กรกฎาคมปีนี้นะครับแล้วเราให้เวลาทางลงในการปรับตัวเตรียมตัว 1 ปี เพราะนั้น 10 กรกฎาคมปี 2568 นะครับทุกลงทั่วประเทศก็ต้องดำเนินการให้ได้ตามมาตรฐานนี้นะครับมีการขออนุญาตขอการตรวจสอบรับรองครับ ตรงนี้เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับเพราะถือว่าเราวางระบบการควบคุมมาตรฐานประเทศปลายทางก็จะมั่นใจตรงนี้ว่าเขาจะได้ทุเรียนที่มีคุณภาพมีมาตรฐานเป็นทุเรียนแก่แน่นอนนะครับทำให้เราสามารถรักษาตลาดหรือสามารถแม้กระทั่งขยายตลาด ที่ปลายทางได้นะครับ
ทางเราค่อนข้างมีความพร้อมที่จะเข้าสู่มาตรฐาน สินค้าเกษตร 9070-2566 เรามั่นใจว่ามาตรฐานนี้จะส่งผลดีต่อเกษตรกรและทางเราผู้ประกอบการ ที่จะทำให้พัฒนาคุณภาพเพื่อยกระดับการส่งออกให้ดียิ่งขึ้น
มกอช ได้บูรณาการร่วมกันกับกรมวิชาการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร และหน่วยงานอื่นในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมทั้งสมาคมและหน่วยงานภาคเอกชน สร้างความตระหนักรู้เพื่อเตรียมความพร้อมให้แก่ผู้ประกอบการ เกษตรกรและผู้ที่เกี่ยวข้อง สามารถปฏิบัติตามมาตรฐานมกส 9070 ได้อย่างถูกต้อง ซึ่งผู้ประกอบการก็ตอบรับพร้อมปรับเข้าสู่หลักเกณฑ์ CP RAM เจ้าของแบรนด์ขนมปังเลอแปงโชว์ศักยภาพผู้นำอุตสาหกรรมอาหารพร้อมรับประทาน เปิดตัวโรงงานผลิตขนมปังแผ่นแห่งใหม่ในจังหวัดชลบุรี เพื่อรองรับตลาดเบเกอรี่ไทยที่กำลังเติบโตอย่างต่อเนื่อง ชูความพิเศษในรูปแบบอุตสาหกรรมโรงงานสีเขียว ซึ่งใช้พลังงานสะอาดจากโซลาร์เซลล์ภายใต้เทคโนโลยีการผลิตอัจฉริยะระบบปิด ปลอดภัยมั่นใจทุกขั้นตอน
วันนี้เรามาชมโรงงานขนมปังแผ่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยเรามีกำลังผลิตอยู่2,400,000 แผ่น ต่อวันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังผลิตที่สูงพอสมควรเลยนะครับ ขนมปังแผ่นเนี่ยเราไม่ได้ขายขนมปังแผ่นอย่างเดียว เป็นต้นทางที่เราสามารถไป เพิ่มเติมในการเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมาย ตอนนี้เรา supply ทั่วประเทศไทยเลยจากที่นี่นะครับ แต่นั่นหมายความว่าความต้องการในการบริโภคผู้บริโภคก็ยังมีต่อเนื่องสูงขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ แต่ณวันนี้ก็คือเพียงพอและก็สามารถ supply ได้ทั่วประเทศเลย
โรงงานเบเกอรี่แห่งใหม่ในจังหวัดชลบุรีมีกำลังผลิต 2.4 ล้านแผ่นต่อวัน ปัจจุบันเปิดดำเนินการแล้ว โดยโรงงานลำดับที่ 16 ของ CP RAM แห่งนี้ สร้างขึ้นเพื่อรองรับตลาดเบเกอรี่ในประเทศไทยที่เติบโตอย่างมาก นอกจากนี้ CP RAM ยังเดินหน้าแผนการตลาดเชิงรุก ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศด้วย นางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.เป็นประธานเปิดงานแถลงข่าว เปิดตัวแผนพัฒนากำลังคน ขับเคลื่อนอนาคตประเทศไทย ด้วยนวัตกรรมจุดประกายประเทศไทย สู่การเป็นผู้นำด้านการพัฒนาบุคลากรยุคใหม่ในอุตสาหกรรมเป้าหมาย Igniting Thailand's Brain Power จัดงานโดยหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคน และทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษา การวิจัยและการสร้างนวัตกรรม ซึ่งถือเป็นการประกาศความพร้อมของกระทรวงอว.ที่จะนำพาให้ประเทศบรรลุสู่เป้าหมายดังกล่าวได้ทั้งนี้แนวคิดจุดประกายประเทศไทยสู่การเป็นผู้นำด้านบุคลากรยุคใหม่ในอุตสาหกรรมเป้าหมาย เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของกระทรวงอว.ที่อยากผลักดันให้เกิดการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีศักยภาพสูง พร้อมขับเคลื่อนประเทศไปด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ก้าวหน้าล้ำยุค ซึ่งบพค.เป็นอีกกำลังสำคัญหนึ่งของระบบวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ที่ได้รับโจทย์ความท้าทายนี้ ในการส่งเสริมการพัฒนากำลังคนนี้ให้เป็นรูปธรรม โดยบูรณาการความร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ ทั้งมหาวิทยาลัย สถาบันวิจัย หน่วยงานภาคเอกชนและผู้ใช้ประโยชน์ อันจะเป็นระบบนิเวศการสร้างและพัฒนาบุคลากรสมรรถนะและทักษะสูงได้อย่างครบ Value Chain เริ่มแล้วงานใหญ่แห่งปีในงานสัปดาห์แห่งความยั่งยืน เซตา 2024 และ Sustain Asia Week 2024 ภายใต้แนวคิด Low Carbon and Sustainable ASEAN Economy ที่จัดโดยบริษัทแก๊สอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐได้แก่กระทรวงพลังงาน สำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงคมนาคม กระทรวงมหาดไทย กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กรุงเทพมหานครและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเวทีนี้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความก้าวหน้าของเทคโนโลยี ด้านพลังงานสะอาด และนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืน เพื่อรับมือกับสถานการณ์ในยุคที่อุตสาหกรรมพลังงานกำลังเผชิญกับความท้าทายในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากกระบวนการผลิต และผลักดันการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด ที่สำคัญงานนี้จะเป็นโอกาสที่ไทยและนานาชาติจะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ที่มุ่งเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการใช้พลังงานไฟฟ้าสะอาดและไฟฟ้าสีเขียว เพื่อลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน ลดมลพิษ และสร้างความยั่งยืนด้านพลังงานและเศรษฐกิจ
สนับสนุนรายการโดยไอคอนสยาม CP RAM The Beach Phuket Family Beach Club สไตล์บาหลีแห่งแรก โดยเอรินาราบีชรีสอร์ทภูเก็ต ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน ปตท.พลังส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน
CP Meiji เปิดโครงการ CP Meiji รีไซเคิลปี 2 เปลี่ยนคุณคุณเป็นคุณต้นไม้ ซึ่งเป็นโครงการภายใต้นโยบายความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม ต่อยอดจากความสำเร็จของปีแรก สร้างการตระหนักรู้และความเข้าใจให้กับสาธารณชน เรื่องการจัดการขยะตั้งแต่คัด แยก ทิ้ง และส่งเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลอย่างถูกวิธี
ก็สำหรับวันนี้นะคะเป็นวันเปิดโครงการ CP Meiji Recycle ปี 2นะคะวัตถุประสงค์ของโครงการก็คือเราต้องการที่จะสร้างการตระหนักรู้นะคะแล้วก็รณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นความสำคัญของการแยกขยะโดยเฉพาะขยะพลาสติกนะคะเพราะว่า CP Meiji เองเนี่ยเราเป็นผู้ผลิตและก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์นมแล้วก็โยเกิร์ตพาสเจอไรส์เมจิก็จะมีแกลลอนพลาสติกแล้วก็ขวดพลาสติกที่ กระจายออกไปปีหนึ่งหลายๆล้านขวดงั้นเราก็มองว่าสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือลุกขึ้นมาทำโครงการเพื่อรณรงค์แล้วก็ให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปว่าขยะหรือขวดพลาสติกนี้สามารถที่จะ นำกลับมาผ่านกระบวนการก็คือรีไซเคิลได้ reuse ได้นะคะก็เลยเป็นที่มาของโครงการ CP Meiji Recycle ค่ะ
นุ่นมองว่าโครงการนี้ค่ะเป็นทั้งเรื่องของการจัดการตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงแบบปลายน้ำซึ่งในเชิงของนุ่นเองนุ่นมองว่าถ้าเกิดเอกชนหรือว่าองค์กรที่เหมือนเป็นทั้งผู้ผลิตแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการนำพวก packaging กลับมาเข้าสู่ระบบก็เป็นเรื่องที่ดีที่อยากที่จะแบบสนับสนุนเพราะเราชื่นชมโครงการแบบนี้มากเลย
เปิดฉากไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่สำหรับงาน Disney Toy Expo Thailand 2024 ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดการรอคอยงานใหญ่แห่งปีของสาวกแฟนพันธุ์แท้ดิสนีย์ที่แห่ร่วมงานกันคับคั่ง หลายคนที่มาร่วมงานต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่างานนี้จัดเต็มทำถึง เพราะเป็นครั้งแรกในไทยและในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ยกกองทัพของเล่นของสะสมทุกคาแรคเตอร์ที่แฟนๆชื่นชอบ และเป็นงานที่รวบรวมสินค้าลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการมากมายมารวมไว้ในที่เดียว
วันนี้เราจัดงาน Disney Toy Expo Thailand 2024 นะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกในระดับ Southeast Asia นะครับ ซึ่งในงานนี้เรารวบรวมลิขสิทธิ์ของ Disney ไว้ครบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Disney Pixar Marvel แล้วก็ Star Wars นะครับ เป็นงานที่ผมคิดว่าไม่ใช่รวมเฉพาะของเด็กๆนะครับ กลุ่มเป้าหมายรวมไปถึงวัยรุ่น รวมไปถึงแบบ ผู้ใหญ่ที่มีอายุได้เลยนะครับ งานนี้เราก็รวมไปถึงมีไฮไลท์อื่นอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โชว์ musical show จากทาง DMCT นะครับ มีทาง 501 นะครับ Star Wars 501 งานนี้จัดขึ้น 4 วันนะครับ 15-18 สิงหาคมนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ก็ของเล่นของสะสมเยอะจริงครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นแฟนสไปเดอร์แมนอยู่แล้วเป็นแฟนใช่
อ๋อ Marvel Marvel
แล้วก็จะเจอแบบแฟนๆที่เป็นชอบดิสนีย์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออมันบรรยากาศดีครับ
ครับ
โดยเฉพาะผมชอบที่สำคัญเลยโชว์จาก DMCT ครับ
อ๋อ สุดยอดเลยฮะ
ใช่เขาร้องเพลงเก่งมากแล้วก็โชว์ดีมากครับ
ครับ
อยากให้ทุกคนมากันครับ
Kids Planet The Mall Group แหล่งรวมสินค้าและบริการสำหรับคุณแม่และเด็ก จัดงาน Kids Planet Baby and Kids Fair ที่นำสินค้าสำหรับคุณแม่และคุณลูกจัดเต็มทุกคอลเลกชันและครบครันที่สุดแห่งปี มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มกับสินค้าเสื้อผ้าของคุณแม่ คุณลูก และของเล่นเด็กลดสูงสุด 50%สิทธิพิเศษเฉพาะลูกค้า Top Spenders ที่มียอดซื้อสูงสุดตลอดรายการ
ต้องบอกว่าปีหนึ่งนะคะ เราจะมีกิจกรรมให้น้องๆ หนูๆ นะคะ มาร่วมกิจกรรมที่ Kids Planet นะคะ อย่างปีนี้ค่ะ เราจัดงาน Kids Planet Baby and Fair เพื่อที่ให้คุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ ได้มามีกิจกรรมร่วมกันค่ะ ในงานเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยมีสินค้านะคะ ตั้งแต่คุณแม่สำหรับเด็กแรกเกิดนะคะ แล้วก็เด็กที่เพิ่งกำลังแบบชอบรักการแต่งตัว หรือจะแต่งหน้าค่ะสำหรับทุกอายุเลยค่ะ ก็คือเรามีงานBaby Fair Kids Fair เนี่ยตั้งแต่วันนี้ค่ะ 30 กรกฎาคมถึง 26 กันยาค่ะ กิจกรรมนะคะตัว Baby and Kids Fair เนี่ยเราก็มีแฟชั่นโชว์นะคะ แล้วก็การแสดงให้น้องๆ ได้มาแสดงความสามารถที่บริเวณของ Kids Planet นี้ค่ะ
หนูชื่อไข่มุกค่ะ
หนูชื่อหุยหุยธนสิริทวีอภิรดีมั่นคงค่ะ
หนูอยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาที่ Kids Planet ค่ะ ที่นี่มีของเล่นเยอะแยะเลยค่ะ สามารถซื้อของได้โซน Kids Planet นะคะ อยู่ที่ชั้น 3 ตรงพารากอนค่ะ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 26 กันยายนเลยนะคะ อย่าลืมมาดูกันนะคะ
สวัสดีครับ ผมน้องพีเมียปินพรมนะครับ หรือเจ้ากุมารทองมนตาฟ้าฟื้นครับ
ภคินนันทจรชัย ชื่อเล่นชื่อกายครับ เป็นนักแสดงเด็กนะครับ
น้องชิชาค่ะ เด็กหญิงสศิชยาอยู่สวัสดิ์ก็มีผลงานเพลงซิงเกิลของหนูนะคะ ชื่อเพลงว่า Alpha Girl ก็อยากได้ Squishmallow ค่ะ แล้วก็รองเท้าของ Skechers ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริกรนกพับค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิ้งค่ะ น้องนิ้งอยากเชิญชวนทุกคนมางาน Baby and Kids Fair ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 26 กันยายนนะคะ
Baby and Kids Fair เย้
ฮ่องกงยังคงเป็นจุดเช็คอินยอดฮิตของสายมูเตลูที่ได้รับความนิยมไม่เคยเสื่อมคลาย โดยเฉพาะวัดซีซ่านที่นอกจากจะโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติแสนสวยงามแล้ว ผู้คนต่างก็ตั้งใจที่จะเดินทางมาเพื่อสักการะเจ้าแม่กวนอิมในวัดแห่งนี้ด้วย รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมที่วัดซีซ่านนี้มีความสูง 76 เมตร เทียบเท่ากับอาคาร 25 ชั้น จำลองมาจากประติมากรรมของราชวงศ์ซ่ง เจ้าแม่กวนอิมองค์นี้มีลักษณะสง่างาม บนยอดมีรูปอมิตภะเล็กๆ สื่อถึงพรและความคุ้มครองที่ได้รับจากพลังอันประเมินค่าไม่ได้ พระหัตถ์ขวาทรงถือไข่มุกแห่งปัญญา พระหัตถ์ซ้ายทรงแจกัน ซึ่งใช้รินน้ำบริสุทธิ์เพื่อชำระล้างโลก และสวมสร้อยคอคีอุระ นอกจากนี้ที่วัดซีซ่านยังมีพิพิธภัณฑ์อยู่ใต้ฐานขององค์เจ้าแม่กวนอิม ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมอีกด้วย โดยส่วนใหญ่จะเป็นพระพุทธรูปโบราณจากประเทศต่างๆ รวมถึงประเทศไทยด้วย สถาปัตยกรรมที่สวยงามของวัดซีซ่านสะท้อนถึงความเคร่งขรึมของประเพณีวัดพุทธของจีน ที่ผสมผสานเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมสมัยใหม่เข้าด้วยกัน โดยแนวคิดของการสร้างวัดแห่งนี้มาจากมหาเศรษฐีชาวฮ่องกงที่มีนามว่าลีกาซิง เขามีเป้าหมายให้วัดซีซ่านเป็นสถาบันการปฏิบัติ และเรียนรู้ทางพุทธศาสนา เป็นสถานที่ที่มีความเงียบสงบ ส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งการแบ่งปันและการให้ ด้วยความที่วัดซีซานตั้งอยู่ห่างจากในเมือง เมื่อมาเยือนที่นี่ย่อมทำให้จิตใจสงบร่มเย็น ทั้งสภาพแวดล้อมที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ ตั้งอยู่บนเนินเขาพร้อมวิวทะเลที่กว้างไกล รวมถึงบรรยากาศของอารามอันยิ่งใหญ่ ดังนั้นหากมีโอกาสมาเยือนฮ่องกงก็ต้องไม่พลาดที่จะมาสักการะขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมองค์นี้ที่วัดซีซาน อย่างไรก็ตามเกาะฮ่องกงยังมีสถานที่ที่น่าสนใจอีกมากมาย ที่ยังรอให้คุณผู้ชมมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ แบบนี้ต้องรีบจองตั๋วกันแล้วล่ะค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการไอคอนสยาม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรีจูเน่คอลลาเจน ปตท.พลังที่ส่งต่อสู่วันพรุ่งนี้ที่ยั่งยืน และ CP RAM แล้วกลับมาพบกับช่วงเวลาดีๆ ที่มาพร้อมกับเรื่องราวที่น่าสนใจในสัปดาห์หน้ากับรายการ Happy Season ติดตามรับชมได้ทุกวันศุกร์เวลา 15 น.ถึง 15:25 น.สวัสดีค่ะ